พนักงานดับเพลิงฮีโร่ช่วยสุนัขให้กลับมาหายใจ วิดีโอที่ทำให้หัวใจอบอุ่นถูกโพสต์ไปที่ เฟซบุ๊ก วิดีโอฉบับนี้แสดงให้เห็นกลุ่มพนักงานดับเพลิงในแคลิฟอร์เนียที่พยายามช่วยชีวิตสุนัขจากเหตุการณ์เพลิงไหม้บ้านเมื่อวันพุธที่ผ่านมาขณะที่พนักงานดับเพลิงได้ไปผจญเพลิงใน BAKERSFIELD พวกเขาสามารถช่วยสุนัขชื่อแจ็คจากบ้านหลังดังกล่าวได้ทว่าเจ้าแจ็คหมดสติแล้วก็หายใจรวยรินเนื่องจากมันสูดดมควันมากเกินไปเพราะว่าติดอยู่ภายในเป็นเวลานานนักผจญเพลิงได้พยายามใช้หน้ากากชนิดพิเศษเพื่อช่วยให้ออกซิเจนกับมันหลังจากนั้นไม่นานเจ้าแจ็คก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งแจ็คถูกนำส่งโรงพยาบาลสัตว์คุณหมอเผยว่ามันมีอาการบาดเจ็บที่ทางเดินหายใจมีแผลไหม้ที่เท้าและตอนนี้เจ้าแจ็คได้ถูกส่งกลับไปหาคุณเจ้าของซึ่งเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ช่วยมันไว้ วิดีโอฉบับนี้ถูกโพสต์ไปที่หน้า เฟซบุ๊ก ของหน่วยดับเพลิง BAKERSFIELD และก็ถูกชมแล้วกว่า เก้าแสนหกหมื่นสองพัน ครั้งพร้อมถูกแชร์แล้วอีกกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ครั้งทั่วโลกเจ้าหน้าที่ยังคงต้องสืบสวนหาสาเหตุของเพลิงไหม้ต่อไปครอบครัวของแจ็คต้องพักที่โรงแรมแมริออตในเมืองในขณะนี้จนกว่าพวกเขาจะทราบว่าจะทำอย่างไรต่อไป